สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ ต่อเนื่องนะผมลงคลิป ท่านใดที่มาดูใหม่ก็ไปดูย้อนหลังนะว่าอันนี้มันคลิปที่เท่าไหร่ก็ดูไปวันนี้จะทำเลขล่าง นะครับล่างอย่างเดียวนะครับที่น่าจะเป็น นะครับ ว่าจะรอดไม่รอดนะจะผ่านไม่ผ่านก็ดูเอานะครับคือเลข7เนี่ยนะครับ อันนี้ล่างนะล่างอย่างเดียวแต่ท่านใดที่คิดว่าเป็นบนด้วยก็แล้วแต่ นะครับ เนี่ยเลข7เนี่ยนะครับโอ้ชนเยอะมาก ถ้ามาก็มีเฮนะครับถ้าเกิดเลข7ไม่มาก็ หนักนะแต่ว่าเลข8ก็ชนนะชนที่6สูตรนะเลข8เดี๋ยวนะ1 2 3 6สูตร6สูตรเลข8ชนกันที่6สูตรนะเลข7 8สูตรชนกันนะครับเลข6นะครับเลข6ก็เด่น เหมือนกัน นะเอาจะ76ไหม78ไหม79ไหม54ไหม45ก็ว่ากันไปประมาณนี้แต่วันนี้เนี่ยผมจะขัดเลขนะท่านสมาชิกดูก่อนนะ ดูนี่ นะครับ อันนี้นะผมลงให้ท่านสมาชิกดูแล้วหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ก็คือผมจะขัดเลขนะครับเลขล่างล้วนๆเลยไม่เกี่ยวกับบนแต่ถ้าพูดมันออกบนก็ออกไปไม่ว่ากัน นะครับอธิบายสูตรนี้ก่อน นะครับสูตรที่2เนี่ย2 1ก็เข้ามาแล้ว4 6ก็เข้ามาแล้วสูตรนี้ งวดนี้มันก็จะมี8 7 8 8 9 7 9 8นะครับท่านใดที่ยัง จะตามสูตรนี้นะครับสูตรที่2นี่นะ ก็ตามไปนะครับจดเอาตรงนี้จดไว้นะแคปหน้าจอไว้ก็ได้ นะครับถ้าอยากจะตาม ผมไม่ได้พันธงว่ามันต้องออกอีกงวดหน้านะครับงวดนี้ได้แค่นี้แค่4ชุดนี่แหละครับเพราะว่าเลขมันชนกันนะเห็นไหม มันจับถ้าเลขไม่ชนก็จะเป็นต้องจับ6ชุดอย่างนี้ นะครับ สูตรที่4ก็เช่นกันเลขไม่ชน มันชนที่66นั่นแหละสูตรที่4เนี่ยแต่มันก็ต้องจับ6ชุดอยู่ดี นะครับแต่นี่เห็นไหม88และ79เนี่ย ก็จับคู่ได้อย่างนี้ เพราะว่าจะจับ78มันก็ได้78อยู่ดี89มันก็89อยู่ดีเนี่ย98เนี่ยเอาอยู่ตรงนี้แต่ สูตรที่3เนี่ยเห็นไหมเลข มันไม่ชนกันจะเป็นต้องจับ6ชุดอย่างนี้ นะครับเลข ของสูตรที่4เนี่ย เห็นไหม65 66 75 76 นะครับแต่ว่ามันก็ต้อง76ด้วย67ด้วยนะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ส่วนสูตรที่5ก็เช่นกัน64 65 74 75นะครับ ตรงนี้มันเป็น3ตัวนะครับแต่ว่ายัง3ตัวเดี๋ยวค่อยเอาใกล้ๆหวยออกอันนี้ผมให้เลขล่างไปก่อนนะ ให้แล้วได้ไหมอันนี้ก็ไม่รู้เอามาดูก่อนนะครับสูตรที่1นะครับ สูตรที่1เนี่ยมันจะมี9ชุดนะครับแต่ว่าผมเอาเลขที่มันชนกัน อันนี้67นะครับ67สูตรที่2มีไหม67ไม่มีสูตรที่3ไม่มี67สูตรที่4มี67นะครับ คืออย่างนี้แหละครับ แล้วก็มี76ด้วย นะครับสูตรนี้ อันนี้67นะครับ67ตอนนี้เราเอาสูตรที่5เนี่ยเป็นหลักนะครับ64 74 75เรามาเขียนตรงนี้นะ เอาสูตรที่5ก่อนเนาะ สูตรที่5เนี่ย64 74 65 75อันนี้สูตรที่5นะ สูตรที่5ตอนนี้ สูตรที่4 67กับ76ต้องปรับตัวนะขอไปเอาปากกาแดงเสีย จับติดมือเฉยเลย สูตรที่4 67กับ76นะครับ6 7แล้วก็76อันนี้ผมเขียนให้ตามสูตรนะครับเขียนให้ตามสูตร แล้วก็ สูตรที่3ไม่มี ชุดที่4ไอชุดที่2ก็ไม่มี เลขที่ชนแต่ชนที่67นี่นะ67 76นะครับ สูตรที่1 67ไหม นี่แหละครับ คือเลขมันซ้ำกันนะแต่ว่ามันคนละสูตรกันนะนึกออกไหมครับ6 7แล้วนี่ก็6 7แต่6 7ตัวนี้มันเป็นสูตรที่5สูตรตัวนี้ นะครับ6 7ตัวนี้มันคือสูตรที่1นี่ และ76นะครับ76ก็คือ สูตรที่4นะครับนี่สูตรนี้76แล้วก็67 76แล้วก็67สูตรที่4นะเลข เป็นอย่างนี้ นี่แหละครับเลขล่างบนหน้า ดับศูนย์ใช่ไหมครับ ท่านสมาชิกอย่าลืมเลขดับนะ ดับศูนย์นะเลขล่างงวดหน้าเพราะว่าเมื่อกี้นี้มันออก46นะ4บวก6ได้10ก็คือดับศูนย์นั่นแหละ ตอนนี้ เลขบนดับ5ก็ไม่เกี่ยวกันอันนี้วันนี้เนี่ยคุยกันเรื่อง2ตัวล่างอย่างเดียวนะครับ เนี่ย2ตัวล่าง อยู่นี่แหละครับนี่1 2 3 7ชุด มัน จริงๆมันไม่ถึง7ชุดเลยแต่เรื่องของเรื่องก็คือแต่ละสูตรสูตรหนึ่งได้6 7สูตรหนึ่งได้7 6นะครับแล้วก็สูตรนี้ได้6 7นะมันจะเป็นต้องเขียนอย่างนี้นะครับ ก็ ตัดตัวนี้6 7ออกเนี่ยมันก็จะเหลือแค่1 2 3 4 5เหลือ6ชุดนะครับ6 4 7 4เนี่ยก็คือเน้นไปแล้วแต่ว่า6 5 7 5ก็สูตรที่5นะครับท่านสมาชิกดูเอาสูตรที่5นี่เห็นไหม จริงๆตัวนี้มันจับ3ตัวได้เดี๋ยว3ตัวผมจับให้นะผมจับให้ คลิปต่อไปนะครับอยู่ตรงนี้แหละสูตรที่5นะจะจับ3ตัว นะครับจับ3ตัวอยู่สูตรที่5นี่แหละเดี๋ยว ใกล้ๆหวยออกคอยว่ากันไป ตอนนี้เอาเลขล่างไปก่อนนะ1 2 3 4 5 6ชุดนะครับ6ชุดล่างเลยเอาท่านใดที่ ชอบ เนี่ยครับก็คือตัดออกแล้ว6 7แต่มันมี6 7อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าที่ผมเขียนให้ดูเนี่ยก็คือว่า มันชนกัน ชนแล้วมาไหม ก็เลขเด่นก็ท่านจำชิกดูตรงนี้ นะเด่น7เด่น8เด่น6เด่น9รอง5รอง4ตัวรองนะเลข5กับเลข4เนี่ยชนกัน3สูตรเอง นะครับแต่ว่ามาได้ จะมาตัวไหนก็เดี๋ยวก็ไปดูอีกทีนึงนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมลงให้ดูว่า ถ้าเลข5มาเลข4มามันก็อยู่ที่สูตรที่3นะครับ สูตรที่3นะกับสูตรที่4นะครับเพราะว่าสูตรที่1กับสูตรที่2สูตรที่5ไม่มีเลข5กับเลข4ฉะนั้นท่านสมาชิกก็ต้องเลือกสูตรด้วยนะครับจะเอาสูตรไหน เห็นไหม สังเกตดูนะครับ เนี่ย สูตรที่3จะมี เลข5เลข5นะคือดับบน นะครับ อาจจะเป็นล่างก็ได้ เลข สูตรที่4เนี่ยจะมี65 66 56เนี่ยนะครับ อันนี้ผมเน้น67 76 76เนี่ยก็เป็นเลขล่างนะครับแต่ว่าเลข5น่าจะมาในสูตรที่3กับสูตรที่4เนี่ยนะครับ ส่วนสูตรที่2เนี่ยก็ อดีตเขาเข้ามาตรงๆนะ แต่งวดหน้า16 สิงหานี้เนี่ยจะเข้าหรือเปล่าอันนี้ก็ดูไปก่อนนะครับลองดู เลือกสูตรได้เลยครับ คือการเลือกสูตรเนี่ยก็อยากให้ท่านสมาชิกดูตรงนี้นะครับ เนี่ยเลือก เด่นที่สุดคือเลข7เลข8เลข6เลข4เอาเลือก4ตัวนี้นะครับ ถ้า8อ่ะถ้า7มันก็จะมี7นี่ มีทุกสูตรเลยแต่ถ้า6ก็อยู่ที่ สูตรที่4กับสูตรที่5นะครับเลข6ถ้าเลข9เลข9มันก็กลับมาอยู่สูตรที่2แล้วก็ สูตรที่1อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้อธิบายให้ท่านสมาชิกดูรายละเอียดนะครับตอนนี้มันนี้ก็เน้นที่ล่าง2ตัวล่างนะครับ นะ2ตัวล่างก็อยู่แค่นี้แหละอยู่แค่1 2 3 4 5 6ชุดนี้นะครับ เอาทำให้มันสีเดียวกันเนาะ6 4 7 4 6 5 7 5นี่นะครับ นี่แหละ อันนี้พอ นี่ครับ1 2 3 6ชุดนะครับ ตรงๆไปเลย ตรงๆนะครับไม่ต้องกลับตัว6ชุดนี้นะครับไปเลือกลอตเตอรี่สักใบหนึ่งก็ได้ใบไหนก็ได้นะครับ6 7ก็ได้7 6ก็ได้6 5ก็ได้7 4แต่ผมเน้นที่7 4นะงวดที่แล้วเนี่ยไอ้งวดคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเน้นตัวนี้นะครับ6 4เนี่ยกับ7 4นี่นะครับ เน้นตัวนี้ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า6 4 7 4 6 5 7 5 6 4 7 4 นะครับ6474นะครับก็คือตัวนี้ เน้นเพราะว่างวดที่แล้วก็4656นะครับก็คือเข้า46นี้ นะครับงวดนี้6474พอดีมันไปชนกับสูตรนี้ นะครับไอ้65กับ75เนี่ย ก็รองไว้ก่อนก็ได้นะครับรองไว้ก่อนนะประมาณนี้นะครับนะ เลขล่างนะครับ ล่างล้วนๆเลยนะครับ6ชุดนี้นะครับแคปหน้าจอไว้ดูเลย ไปจัด ใช้งานได้เลยครับใช้งานได้เลยซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ จบแล้วครับคลิป เลขล่างอยู่ประมาณนี้ จะทำยังไงก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมมีแค่นี้นะครับสูตร คำนวณทั้งหมดมีแค่นี้เดี๋ยว3ตัวบนนะครับเดี๋ยวมาดูอีกที่หนึ่งนะครับคลิปต่อไปนะครับ3ตัวบนนะครับมาเทียบชนกับเลขดับขอเลขดับ5ใช่ไหมเดี๋ยว ถามว่า3ตัวบนมันจะมีเลข5ไหมอันนั้นเราก็ตัดออก ถ้าเกิดว่าดับ แต่ผมคิดว่าดับนะงวดนี้เลข5น่าจะดับเพราะว่ามันชนน้อยมาก เลข5ชนกันที่3สูตร เลข4ชนกันที่3สูตรแต่ถามว่าเข้าไหมก็เข้างวดแต่แล้วเลข1ก็ชนกัน3สูตรแต่ยังออก41เฉยเลย เลขที่เด่นที่สุดก็ไม่เข้า แต่มันเข้าเลขเด่นที่สุดงวดแต่แล้วก็เข้า0นะครับเพราะว่ามันออก0 4 1เข้าที่หลักร้อย นะครับ อ่ะอันนี้2ตัวล่าง นะ2ตัวล่างจัดไปเลยครับ6ชุดนี้นะครับ ไม่ต้องเอาหมดก็ได้นะครับท่านใดที่ต้นทุนน้อยนะครับเอาสักตัวหนึ่งอ่ะ แล้วแต่ดวงของท่านอ่ะ เอาตัวหนึ่งก็คือเสียง 100% นั่นแหละโอกาสถูกน้อยมากถ้าจะเอา1ตัวแต่ถ้าเอาหมดนี้ ถ้าเอาหมดทั้ง6ตัวนี้นะครับโอกาสถูกสูงนะครับ 80% เลยอ่ะนะครับ ลองดูนะครับลองดูนะ อันนี้ผมทำเลขล่างล้วนๆเลย ถ้าท่านไหนที่คิดว่าจะเป็นเลขบนด้วยก็แล้วแต่นะอันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าอันนี้ผมทำตามสูตรของผมนะครับที่ผมทำไว้ สูตรอันนี้สูตรล่างโดยล้วนๆเลยโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เคยมีนะที่เลขสูตรล่างออกบนก็เคยมี แต่ก็มีไม่เยอะมีน้อยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ น้อยนะครับนี่น้อยสุดๆเลย สมมติว่า จะเอาตัวเดียวผมก็คิดว่าน่าจะเป็น74เนี่ยนะครับกับ64เนี่ยมัน เห็นไหมมันได้ตัวเดียวไม่ได้มันต้องได้2ตัว64 74นี่แหละครับ2ตัวเนี้ยที่ผมเน้นไว้เนี่ยนะครับ ก็ดูกันว่ามันที่ผมเน้นเนี่ยมันออกไหมอันก็ต้องดู วันหวยออกก็ว่ากันไปนะครับมันถูกอย่างไรผิดอย่างไร มันจะมีฉบับเต็มของเลขล่างอยู่แล้วนะครับเดี๋ยว โค้งสุดท้ายผมจะลง ทุกสูตร อีกทีหนึ่งแต่อันนี้อยากให้ท่านสมาชิกไปใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันหาลอตเตอรี่ไม่ได้นะครับ เลขพวกนี้นะครับบางทีอาจจะไปชนกับอาจารย์ท่านอื่นชนกับสำนักอื่นด้วยบางทีเลขโดนอันโดนนี่ลอตเตอรี่ขายดีเอา64ขายดี74ขายดีอย่างเงี้ย65ขายดี หาไม่ทันฉะนั้นพรุ่งนี้นะ หลังจากดูคลิปจบแล้วนะครับไปจัดเลยนะครับ เอานะ6ใบนะครับ600 บาทนะครับ นะ6ใบนะลอตเตอรี่6ใบเนี่ย600 บาท ถ้าถูกก็กำไรอยู่นะยังพอได้อยู่นะได้อาหารแมวอยู่นะ <laughs> นะครับไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้เรื่องจริงนะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับสูตรผมนะแล้วก็อยากให้ท่านสมาชิกไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นด้วยแล้วอย่าดูเยอะนะผมเตือนไว้ก่อนนะอย่าดูเยอะนะ ดูอาจารย์ท่านนู้นก็อีกแบบหนึ่งอาจารย์ท่านนี้ก็แบบนึงตกลงจะเอาอาจารย์ไหนกันแน่ ฉะนั้นท่านไหนที่อยู่ในช่องผมติดตามผมอยู่นะครับก็เห็นอยู่มันถูกอย่างไรมันผิดอย่างไรผมอธิบายทุกงวดนะ หลังหวยออกก็คุยก่อนหวยออกก็คุย นะอธิบายท่านสมาชิกรู้ ถูกตัวนี้เข้าตัวนี้ไม่เข้า ก็ถามนี่เนี่ย เข้านะงวดหน้าเข้าแน่นอนอยู่ตรงนี้เลยเลขล่างเนี่ยแต่ไม่รู้ตัวไหน ผมในใจผมก็มีอยู่แล้วในใจผมตัวเดียวแต่ว่าผมก็ไม่กล้าบอกท่านสมาชิก นะครับบอกไปแล้วบางทีมันไม่ออกอ่ะ มันเป็นการหลอกลวง นะครับฉะนั้นเอาตามสูตรเนี่ยฉบับเต็มแบบนี้เลยนะครับ6ชุดนี้นะครับอ่ะจัดไป เลยครับ ผมเน้น6474เนี่ยบางทีมันไม่ออก6474เนี่ยบางทีมันออก6575เนี่ย6776เนี่ยนะครับ ก็ต้องรองไว้ก่อนนะติดตัวไว้สักนิดนึงนะ โอเคคลิปนี้จบแค่นี้นะครับเจอกันนู่นแหละครับ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวสรุปโค้งสุดท้ายคุยกันก่อนหวยออกอีกรอบนึงนะ ติดตามต่อไปนะครับขอบคุณครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ